สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ทางบ้านนะครับผม สวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับผม ก็ฉลองปีใหม่กับญาติๆ กับแม่ๆ พี่นะครับผม ก็สนุกมาก แล้วก็พี่ๆ เป็นยังไงบ้างครับผม สนุกกันบ้างหรือเปล่า เคาท์ดาวน์หรือเล่นอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ขอให้แม่ๆ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับผม โอเคครับ วันนี้มาที่รีสอร์ทร้างนะครับผม มาพบกับความหลอนเลยนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนยังไม่เปิดกล้องนะครับ ตอนเข้ามามีเสียงเหมือนคนเดิน แล้วก็มันแบบยังไง คนร้องไห้อะไรประมาณนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นตัวนะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นคน พอเปิดกล้องปุ๊บ เสียงหายไปนะครับ เฮ้ย ตกใจเสียงเหรอ ตกใจนะครับ กิ่งไม้ตกใส่หรือเปล่า กิ่งไม้ไม่รู้ว่ากิ่งไม้หรืออะไรนะฮะ โอเคครับ เข้ากันไป เอ้ย ลิ้นพันแล้ว เข้าไปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ Let's go แล้วก็เดินเข้ามานะครับ มีไม้ปิงปองนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ กำลังทักจอมปลวกครับ เฮ้ย โอ้โห อื้อหือ โอ้โห ต้อนรับแบบนี้เลยเหรอครับ สวัสดีครับ แป๊บหนึ่ง โอ้ หมาคอยงู เมื่อกี้ห้องนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย โอ้ ไม่รู้อะไรบ้างฮะ อุ้ย มีตุ๊กตาด้วย ขออนุญาตเด้อ อื้อหือ มายังไง กำลังจับตุ๊กตาตรงนี้ แล้วมึงลอยมายังไงอะ โอ้โหย โอ้โห ต้อนรับ เปิดคลิปมาต้อนรับเลยนะครับ พี่ๆ เพื่อนทุกคน เฮ้ย ตู้ขยับเหรอ นอนตรงนี้นะหนู นั่งตรงนี้นะ <coughs> โอ้ย ไม่มีเลย เดี๋ยวกล่อง แล้วกล่องนี้ อะไรวะ กล่องอะไรวะ ไม่มีอะไรนี่หว่า โอ้โห ไม่ได้เข้ามาแบบนานเลยครับ แบบ โอ้โห หลอนมาก เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตอนเดินเข้ามาเห็นแป้งปะ เหมือนรอยเท้าเลยครับ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะ เพราะขาข้างหนึ่งนกจะเป็นแบบนี้นะครับ จะลีบข้างหนึ่งนะฮะ แล้วดูเท้าดิ ไม่ได้แน่นอน ข้างหัวก็แค่นี้เอง เฮ้ย แต่มันเป็นตีนข้างซ้ายครับ พี่เพื่อนๆ ทุกคน เชี่ยแล้ว แรงว่ะ แรงมากพี่เพื่อนทุกคน โอ้ ตกใจตุ๊กตาตัวเองไปวางไว้เมื่อกี้ ตกใจเอง กลิ่นแรงเลย ห้องนี้น่าจะเข้ามาดูแล้ว ไม่น่าจะมีอะไร อะไรอะ มันมีเสียงนะฮะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าโฟมหรืออะไรนะฮะ ฝ้า เอ้า ตอนแรกเคยเอาขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ ที่จำได้ว่าเคยเอาขึ้นแล้วนะ อ๋อ รูป ร.9 ครับ โอเคครับ เฮ้ย ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า อู้ น่าจะขึ้นไม่ได้ เสียงอะไรอะ เฮ้ย โอ้ย ไม่รู้ว่าไปครบทุกห้องหรือยังนะฮะ ห้องนี้ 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 โอ้ ต้อนรับผมตั้งแต่ตอน อุ๊ย อะไรไม่รู้ ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย ขนลุกจริงนะฮะนี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ กูมีพระนะเว้ย โอ้ย ช่วยลูกช่วยหลานเลย เฮ้ย ตั้งไว้นี่นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย ขอโทษในคำหยาบด้วยนะครับ เมื่อกี้พูดไม่เพราะเลย ตกใจ วางแบบรูปแบบไว้ตามพื้น อุ้ย น่าจะมีรังผึ้งด้วยนะเนี่ย ใช่ป่ะ โอ้ นี่ไง หล่นมาจากนี่ไง โอ้ นี่ หล่นมาจากตรงนี้ โอ้ เฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่าวะ เมื่อกี้เห็นกิ่งไม้อยู่นี่นะฮะ อยู่ดีลุกไปต่อหน้าต่อตาเลยฮะ เหี้ยบ้าเอ้ย โอ้ย ซูมเยอะมากเลยทีนี้ ขนลุกบอกไม่ถูกเลยพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน นี่นะ ถ้าต่อหน้าต่อตาเลย อ๋อ ตุ๊กตายังอยู่ดี โอเคครับ ไม่รู้นะครับ ตอนนี้พูดอะไรไม่ออกนะครับ คือมันมีเสียงแล้วก็แบบขยับต่อหน้านะครับ เฮ้ย ไม่รู้เสียงอะไรนะ เฮ้ย ต่อหน้าเลยได้เปล่าครับผม ทำไมหันหลังแล้วชอบทำเสียงอะ พอหันหลังปุ๊บกล้าใส่เลยเหรอ ฮึ พอหันหลังใส่แบบชอบมาแบบทำให้เราตกใจนะครับผม พอถ่ายต่อหน้าแบบจะทำให้พี่ๆเห็นแบบว่า ทำให้เห็นนะครับ แต่แบบ เฮ้ย ไม่รู้นะครับ หรือว่าเขาจะไม่พอใจเราหรือเปล่านี่ไม่รู้นะฮะ มันผุพังมากเลยนะพี่เพื่อนเพื่อนทุกคน อันนี้แบบหลอนนะแบบ แต่มันไม่มีที่แบบให้เราแบบยื้อแบบขึ้นไปดูได้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า โอ้ย มันรกมากเลยนะพี่ เฮ้ย อะไรอะ เหมือนมีอะไรขยับนะครับพี่เพื่อนทุกคน โอ้โห เฮ้ย มันรกมากนะพี่เพื่อนทุกคน เป็นป่าหนามด้วยนะ มีเสียงออกมาจากทางนู้นนะฮะ แป๊บนึง โอ้ มาคุยงู เฮ้ย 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 โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มาคุยงูตำ โอ้โห มาเอ้ย โอเค งั้นจบคลิปเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับพี่เพื่อนทุกคน มีโพนปลวกด้วย โอ้ แบบไฟ มีสว่างด้วย นี่นะครับ เขาน่าจะไม่พอใจ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับพี่ โอเคครับ เสียงนกร้องด้วย โอเคครับ ออกเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ลิ้นพันแล้ว ออกดีกว่าครับ ลงดีกว่า โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ